ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านวันนี้พา ดูการ อัปเดตการตอกเสาเข็มตรงที่ว่า ถ่ายคลิปตั้งแต่เมื่อวันสองวันนะเดี๋ยวจะพา ไปตอกที่จุดที่จะทำเป็น สะพานยกระดับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ บ้านชลประทานน้อยทุกคนเห็นไหม ได้ไปทางบ้านชลประทานน้อยได้นะ ก็ขึ้น นู่นมาจากนู่นแล้วทุกคนทางนู่น เดี๋ยวพาอัปเดตตรงนั้นด้วย มาดูทางนี้ดีกว่า จะตอกลงกี่ต้นนะคน ก็มีหมอนรองเหรอคนหมอนรองรองหัวว่าไงอะไร ไม่ให้มันแตก กันแตก เป็นไม้นะตัวนี้จะลองอยู่แล้วไม้หมดเลย เป็นไม้ ต่อหมดเมื่อไหร่คนนั่นแหละ ที่จะต่อหมดแล้ว ต่อหมดนี่ที่นี่ จุดนี้มาร์กไว้ ไฟวิ่ง เต็มไปหมดเลยทุกคนนะ เสาเข็มทั้งนั้นแหละทุกคน เขางานทำงานแค่สองคนนะทุกคน ไม่ได้ทำมาก แค่สองคน กดเพื่อนเยอะทุกคน เป็นจังหวะแล้วก็ปล่อย น่าจะเป็นไอ้ตัวทำตอหม้อทุกคนทำจะเป็นตอหม้อขึ้นมานั่นแหละ ถ้าเป็นตอหม้อวิ่งข้ามอ่ะนะ นี่ สะพานก็ยังไม่พังเลยทุกคนเนี่ยโอ้ย หนักกี่ปอนด์ก็ไม่รู้คุณ ก็มาจากนี่ทุกคนที่เรามาก่อน กองนี่ ลงไปทีละ เกือบเป็นคืบทุกคน แน่นอนนะคนไทยเราดัดแปลงมาใช้ทำเป็นที่ตอกกั้นจากตอกเสาเข็มได้ ดูยาวมันสัก3 เมตร4 เมตรนะทุกคนเสาเข็มเสาตัวเนี้ยเจ้าต่อนี่มัน4 เมตรอะยาว ร้อนอยู่ในน้ำใส่ เลื่อน เลื่อนอ๋อเนี่ยตรงเหล็กใช่ไหม เลื่อนตัวใหม่คน เดินหน้าทุกคนก็เดินนะ ไป เลื่อนได้ อยู่ห่างๆความเมตรหนึ่งทุกคน เห็นไหมตรงเหล็กสีแดงอ่ะที่ผมว่าข้างละ22ต้น มันเป็นข้างละ22ต้น ทั้งหมดเนี่ยตรงนี้ก็22นี่ก็22เป็น44ต้น กระสอบไว้นู่น อ๋อก็จะดึง ทุกคนสิ เห็นไหม เสาเข็มขึ้นมา กระสอบรองไว้คน กระสอบรองกันแตกนะใส่รองหัว โอ้ย เข้าใช้ได้นะตรง เข้าพอดีนะตรง ได้ แล้วเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ผมขอจบคลิปเพียงฝากกดติดตามช่องยูทูบผมจะคอยอัปเดตการเดินรถไฟคุณผู้ชมครับขอจบเพียงสวัสดีนะครับผม